ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาว่ะ มาแล้วครับคนแรกครับคุณผู้ชม มาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย มาแล้วครับ เฮ้ย ไตเติ้ลเอ้ยไอ้เหี้ยผมมือให้ไตเติ้ลหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยไตเติ้ล เอา จัดไป มาครับรายแรกของเรา ไอ้เหี้ย ไตเติ้ล เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยผู้กล้าไอ้เหี้ย ผู้กล้า ผู้กล้า มาวะ อีกสองตัว ผู้กล้า ผู้กล้า เอาหน่อยเว้ย ผู้กล้า แองเขิน อีกสอง ผู้กล้า ปวดดิ เอาหน่อยเว้ยคอนโจ เอาหน่อยเว้ย ผู้กล้าของเรา เอาหน่อยเว้ย มาว่ะ เอ้ยโศกไอ้เหี้ยโศกกระเตะแตกครับโศกกระเตะแตก กาเรียกปู่โย่ คอนโจขอบคุณครับ ผู้กล้ากูไปแล้วสองศพไอ้เหี้ย เอาหน่อยเว้ย มอนสเตอร์ซิกในเว็บแอปอาจจะ rate ดีก็ได้นะเว้ย อาจจะ rate ดีก็ได้ครับมอนสเตอร์ซิกเฮ้ย มัตเททันเดอร์ว่ะ มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริง มีอยู่จริง ไอ้เหี้ยมัตเตทันเดอร์ครับเย็ดเคไอ้เหี้ยมีอยู่จริงครับมีอยู่จริง ไอ้เหี้ยว้าวอ่ะไอ้เหี้ยตัวเท่าไหร่วะ ดูราคาดิดูราคาดิ นิ่งไว้ นิ่งไว้ หนึ่งจุดหกล้านเหรอเฮียเฮียเคโคตรคุ้มครับขอบคุณครับอิวเซอร์แบงค์ขอสะดุดี ขอบคุณครับไอ้เหี้ย นิ่งไว้ ไอ้เหี้ยเจอเจอมาเทอุสไปนิ่งไว้ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับจัดไปครับบูมจัดไป เอาหน่อยเว้ยบูม มาวะเอาหน่อยเว้ยบูม เอาหน่อยครับ บูม มาวะฝูงใหญ่ คาซียาไอ้เหี้ย มาวะ สองที่สองฝูงใหญ่เฮ้ยลิเบอรี่เฮ้ยลิเบอรี่เซนจูและไอ้เหี้ยลิเบอรี่เซนจู มีอยู่จริง มีอยู่จริง ไอ้เหี้ยเลดมีอยู่จริงครับตัวละล้าน นิ่งไว้ ขอบคุณค่าสโลดครับผมเลยเล่นเกมนี้ นิ่งไว้ ไอ้เหี้ย นิ่งไว้ เอาซองขวาสุดก่อนครับ ฝูงใหญ่วะ เอ้ยบัตโจไอ้เหี้ย ตัวกลางตัวกลาง ฝูงใหญ่วะ โอ้โหโยและ โอ้โหเอ้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นิ่งไว้ จัดไปครับ บี เอส ซี วิว จัดไป จัดไป เอาหน่อยเว้ย เอาตัวกลางก่อนบ้างครับ เฮ้ยฟุ้งใหญ่วะ ซันเชด ขวาสุด บัวและ จัด มาครับสมีเล่ จัดไปครับสมีเล่จัดไป เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยสมีเล่ สมีเล่ เอาวะสมีเล่ ตัวขวาสุดครับ ฝูงใหญ่วะ เจอหลาด เจอหลาด เฮ้ย ลอย ลอยคีนและ อุ้ยสว่างวินเทอร์ว่ะนิ่งไว้ มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริง มีอยู่จริงครับไอ้เหี้ยตัวละล้านหกนิ่งไว้ มาควันโจ จัดไปครับควันโจควันโจมึงไอ้ยี่ควันโจแก้มือครับจะนิ่งไว้หรือไม่ เชฟเชงโก้ ลิวาลโดและ ควันโจผมก็ ควันโจกูพี่ว่าเองถนัดแบบแพ็คว่ะถนัดแบบซองไงเหี้ยไปครับน้องสแตมขอให้ได้นิ่งไว้ครับเอาหน่อยเว้ย ขอให้ได้นิ่งไว้เว้ย ไอ้เหี้ย เบอร์แคมป์ ลีวาลโด และ เออ จัดไปโนปวี จัดไป เอาหน่อยเว้ย โคอ่ะโคทันเดอร์ไม่แย่นะ ซาบี้วินเทอร์ โอ้ นิ่งไว้ โอ้น้ำลายไหล พวกมึงนิ่งไว้ เจ็บคอ ขอบคุณครับ จัดไปครับเดียจัดไป จัดไป เอาหน่อยเว้ยเดียวหน่อย อุ้ยเดาไอ้เฮียเดากินเบบี้ไม่ดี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 อันนี้ไม่นิ่งไว้ครับ ซัมบอตต้าทันเดอร์ และ อู้จอห์นเบส นิ่งไว้ จอห์นเบสน่าจะประมาณสี่แสนวะก็เนี่ยพอดีคำครับไอ้เหี้ยแต่นิ่งไว้ ไอ้เหี้ยห้าแสนขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับปุบพาได้มาหลายตัวแล้วคอนโจมาครับมาอันนี้ของตู่สกอร์เซอร์จัดไปครับ ตู่สกอร์เซอร์เอาตัวกลางก่อนแล้วครับตู่สกอร์เซอร์จัดไป มาวะ ปีโลวางบอลดีตัวขวาครับ โอ้โหเยี่ยจิ๋ววีดิชและ ปู่โย ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เริ่ม จัดไปควันโจ จัดไป ควันโจผู้รีเริ่ม บุฟฟอนว่ะไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ คูมัน และ ปี ปีถ้าเช็คเหนียวนะ ฟุตแชมป์สิบแปดวินดิวิชั่นอีลิทแบบสบายๆครับ สลอยไปแล้วเหรอเนี่ย อีกสองตัวครับจัดไปหนีลันโด อีกสองตัว โอ้โหไคเวิร์ดและ และ ปวดดีเอ
อโนนิมัสจัดไป สองร้อยห้าสิบบาท มีเท่านี้หมดตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับบักจุนจัดไปบักจุน มาเอาบักจุนเอาตัวกลางก่อนแล้วกันครับจัดไป มาว่าตัวกลางโหยเหี้ย มาว่ะ มิโลสลาโปเต้และ ปู่โยเหี้ยปู่โยบอกอย่างบ่อย เออ
พวกเรา หนึ่งร้อย
จัดไปครับแบงค์จัดไปครับ เชียร์เลอร์ วันเพอร์ซี่ ตูลามเฮ้ย ตูลามก็ถือว่าพอดีคำนะตูลามถือว่าพอดีคำครับพอดีคำพอดีคำเท่าไหร่วะตูลาม สี่แสนได้อยู่นะผมว่าเอ้ยพอดีคำครับ มาเตลแบ็กจัดไปครับเตลจัดไป แม่งให้กูได้กำไรก่อนไม่ได้เลยนะ ลุย นิ่งไว้ ขอบคุณสมิเล่ยี่สิบบาทครับผมครับ นิ่งไว้ ไอ้เหี้ยลิเบอรี่ทันไอ้ลิเบอรี่เซนจูครับไอ้เหี้ย เฮ้ยออกบ่อยว่ะลิเบอรี่ออกบ่อยครับออกมาสองตัวแล้วนะ จัดไปครับโนบวี จัดไป เนสตา กัตตูโซ แต่ไม่เป็นไรถือว่ายังคุ้มอยู่ครับได้กุลิตไปแล้วก็ไปเยี่ยมผมครับผมครับมาครับตูสกอร์เซอร์จัดไป ตูสกอร์เซอร์ ตัวกลางก่อน ก็ ปูโย โอ้ นิ่งไว้ เฮ้ยไอ้เหี้ยแพ็คมันดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ยปีโล่ไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับตู่สกอร์เซอร์ขอบคุณครับ นิ่งไว้ เเคนแซบจัดไป เอาหน่อยไว้เคนแซบ โซล่า ปีโล่ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยสภาพ กูเหนื่อยวะ โค คูมันและปริ้นเอือ มามาครับอันนี้ของ ไอขุนจัดไปครับไอขุน ปีโล สโค และ เอือไอ้เหี้ยกำลังเริ่มเอื้อเยอะแล้วไอ้เหี้ย ไป ครับ แพ็กกลางก่อน ชวาย เบคแคม และ ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ จัดไปครับกิจเพจัดไป กิจเพผมขอกดสามเหลี่ยมแล้วกันไปแบบรวดเร็วครับ มาวะ วานิสลอย ชวายนี่ เยเซียนเออ ขวัญโจมึงสองที่สี่แล้วนะไอ้เหี้ยถ้าสองนี้ไม่ได้ก็พอเลยครับไอ้เหี้ยอย่าเป็นผีพนันเลยครับขวัญโจ จัดไป ขวัญโจ คุณลอยคีน เบคแคมและ มุลเกิกมุลเลอร์เหรอ เกิกมุลเลอร์น่าจะน่าจะแตกนะครับไอ้เหี้ย น่าจะแตกนะผมว่าไม่น่าแพงเกินสามแสนก็ผมว่าจัดไป เอาหน่อยเว้ย อุ้ยคาร์ลอสอัลเบโตวินเทอร์ครับ นิ่งไว้โอ้โหสองตัว นิ่งไว้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาตัวไหนวะเนี่ย ตัวขวาแพงกว่าด้วยยังไงก็ไม่เสียใจหรอกครับ ตัวขวาครับโอเค สวย สองที่สองแล้ว เอื้อ มันมาทีเดียวสามตัวเอื้อแบบไวเลยเหี้ยเขาครับ เอาดิ สัตว์ไป ดับเบิลทีเดี๋ยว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 ผมเปิดอันเนี้ยเสร็จครับปริ้นอีกแล้วไอ้เหี้ยปริ้นออกโคตรบ่อยเลยสัตว์ทุกเวอร์ชันเลยครับปริ้น เอียนไรและ บาลีสี เออ จัดไปครับมุดดิกจัดไป จัดไปครับมุดดิก เนสตา เจอหลาดและ และ อู้ดูลามทันเดอร์ว่ะ นิ่งไว้ ขอบคุณครับ จัดไป ปู่โย เชียเลย ขอบคุณ ดอยล่วงเลยเหี้ย จัดไปครับแบงค์จัดไป สารเชด ฟวดดี้ จัดไปลุยโลด หาจี้ว่ะทั้งหาทั้งจี้ ดาวกิดเบบี้และ ขอบคุณครับเออ บูมรีเทิร์น มาวะเอาหน่อยเว้ยบูม บูมรีเทิร์นครับ ลิเคียวเม่ ฝวดดี้เอ้ยฝวดดูฝวดดี้เซนจูผมว่าไม่แย่นะครับเดี๋ยวเป็นฝวดดี้เซนจูผมว่า อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงแต่ผมว่า rate ดีแน่นอนครับ หกแสนน่าจะมีผมว่า ฝวดดี้ ผมว่าหกแสนน่าจะมีครับ เท่าไหร่วะ แค่สามแสนขอโทษครับ จัดไปครับไตเติ้ล จัดไป เอาหน่อยเว้ยไตเติ้ลเอาหน่อย ดิ ปู่โย่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยได้ปู่โย่มึงเตรียมพิมพ์ จี จี รอได้เลยครับเฮ้ยเน็ตเบดเซนจูอ่ะ เออ คือขออย่าให้มีปู่โย่ไอ้เหี้ยมีปู่โย่แม่งจบเลยครับแต่อย่างน้อยได้เน็ตเบดว่ะ สามเหลี่ยมไปเลย เดากิดว่ะฟานเพอร์ซี่ฮาจี้เหรอ ผมว่าเดากิดไม่แตกครับ ผมว่าเดากิดไม่แตกน่าจะพอดีคำคิดว่าน่าจะสามสี่แสนผมว่าเดากิดผมว่าไม่แตกครับ จัดไปโมจิล่า มาว่ะโมจิล่าเอาหน่อยเว้ย ซัมบอตต้าเซนจูผมว่าก็ไม่แตกนะซัมบอตเซนจูครับ ไม่แตกแต่ไม่ได้ rate ดีอะ แองเก๋อเลยและ บุฟฟอน นี่มันแก๊งยูเว่นี่ว่ะ อีกซองครับจะไปบลอง ปวดดี และ ฟัน โมจิล่ากู เอาหน่อยเวเต้ปี้ สองแรกครับ ปีโล แองเก๋อเลอและ เน็ต เออ จัดไปครับมีแลนโด เอาหน่อยเว้ย อูโยโซคาเตส คานาวาโลเออเฮีย ขอให้ได้ขอให้โดนครับสองซองไอ้เหี้ย จะนิ่งไว้ไหม ดาวกิดเบบี้ มุลเลอร์ ไอ้เหี้ยหลังตีสองแตกทุกดอกครับไอ้เหี้ย อีกซองหนึ่ง อีกซองหนึ่ง น้องแบงค์ ลีนิเกอร์ครี โอ้ เออ มายังทันอยู่จัดไปครับเอ็มคัมมิ่งเอาหน่อยเว้ย เฉอลินว่ะไม่แตกนะเฉอลิน แองเก๋อเลย เน็ตเวททำไมต้องเน็ตเวทกันทุกคนวะแต่เฉอลินถือว่าพอดีคำครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า